วิธีปิดคอมอัตโนมัติง่ายๆ บนระบบปฏิบัติการ Windows ทำไงได้บ้าง คลิปนี้มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลจะมาสอนทิป trick วิธีการ shutdown เครื่องหรือว่าปิดคอมพิวเตอร์กันผมแบบอัตโนมัตินะ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยเวลาจะปิดเครื่องนะผมเราต้องคลิกที่ Start Menu แล้วก็กดที่ shutdown ใช่ไหมครับผม แต่ถ้าเรากดแบบนั้นไปปุ๊บคือเครื่องมันจะดับทันทีนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเวลาเราโหลดเกมโหลดหนังหรือว่าโหลดบิตโหลดไฟล์ต่างๆเนี่ยก็มักจะเปิดเครื่องทิ้งไว้นะผมเพราะว่าไฟล์มีขนาดใหญ่แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถตั้งค่าให้มันปิดได้อัตโนมัตินะครับผมซึ่งมันจะช่วยเราประหยัดไฟด้วยนั่นเองนะครับผมโดยวิธีการหลักๆเนี่ยมันสามารถทำได้ 2 วิธีด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่ 1 กันเลยครับ สำหรับวิธีที่1นะผมคือทำผ่านตัวโปรแกรม Run หรือว่าใน CMD นะครับผมสามารถทำได้เหมือนกันเลยนะครับโดยพิมพ์คำสั่ง shutdown.exe นะครับผมเดี๋ยวมันขอทำผ่านบน CMD แล้วกันนะอันดับแรกนะผมคือกด Windows R นะเพื่อเปิดตัวโปรแกรม Run ขึ้นมานะผมแล้วก็พิมพ์คำสั่งมาลงไปนะผมแต่อันนี้มันตัวเล็กนะครับนี่มันขอทำใน CMD แล้วกันเนาะจะได้แบบเห็นกันชัดๆง่ายๆอันนี้คือเปิดตัว CMD มาแล้วนะครับขอย่อหน้าต่างแป๊บนึงพิมพ์คำสั่งตามนี้เลยนะผม shutdown.exe วรรคขีด s วรรคขีด f แล้วก็วรรคขีด t นะผมแล้วก็ตามด้วยเวลานะผมอันนี้อย่าลืมวรรคด้วยนะอันนี้ขอยกตัวอย่างเป็น 3,600 แล้วกันนะผม 3,600 ในที่นี้ก็คือ 3,600 วินาทีนะครับเท่ากับ 1 ชั่วโมงนะผม 1 ชั่วโมงก็มาจาก 60 วินาทีคูณ 60 นาทีก็คือเป็น 3,600 วินาทีนั่นเองนะครับพอ enter ไปแล้วปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องมันก็จะปิดภายใน 1 ชั่วโมงนะครับซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่อยากปิดเร็วกว่านี้หรือว่าอยากปิดช้ากว่านี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มลดเวลาได้ตามใจชอบเลยนะครับผมก็ 1 ชั่วโมงก็คือ 3,600 วินาที ถ้าแบบอยากเป็น 2 ชั่วโมงเนี่ยก็ 7,200 วินาทีนั่นเองทีนี้เดี๋ยวแอดบอลขอมาอธิบายตัวคำสั่ง shutdown.exe นี้กันบ้างนะครับตัว shutdown อันแรกนี่ก็คือคำสั่ง shutdown ปกติเลยนะครับเหมือนเรากดเมนู start ขึ้นมานะขีด s เนี่ยก็คือเป็นคำสั่งย่ออีกทีนะผมก็คือเป็นตัว shutdown นะครับถ้าเราเปลี่ยนตัวขีด s เนี่ยเป็น r นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูเป็นแบบนี้นะพอเปลี่ยนเป็น r แล้วปุ๊บมันจะเป็นคำสั่ง restart แทนนะครับผมส่วนขีด f เนี่ยก็คือจะเป็น force นะครับคือการทำบังคับในคำสั่งย่ออีกทีนะครับในที่นี้ถ้าเป็นขีด r นะครับก็คือบังคับ restart นะครับไม่ว่าเราจะเปิดโปรแกรมอะไรอยู่เนี่ยเครื่องก็จะ restart เลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นขีดตัว s เนี่ยก็จะเป็นการบังคับ shutdown นั่นเองนะครับผมส่วนขีด t นี่ก็คือเป็น time เวลานี่คือคำสั่งอธิบายคร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเราอยากจะยกเลิกนะผมตั้งเวลาใหม่หรือว่ามันเร็วเกินไปช้าเกินไปเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับคือพิมพ์คำสั่งเดิมเลยนะผม shutdown.exe นะครับแต่เปลี่ยนตัวขีดตัวแรกเนี่ยให้เป็นขีด a แบบนี้นะครับผมแล้วก็กด enter ไปนะก็จะเป็นการยกเลิกคำสั่งก่อนหน้านี้นะครับผม ต่อมานะผมมาดูวิธีที่2นะครับวิธีนี้คือจะละเอียดยิ่งขึ้นนะครับคือทำผ่านตัว Task Scheduler นะครับผมวิธีการใช้งานก็คือไปที่แท็บ Search นะครับพิมพ์คำว่า Task Scheduler ตามนี้เลยนะผมจะเป็นแอปนะกดเข้าไปครับ จากนั้นผมไปที่คำสั่ง create basic task ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการสั่งงานของตัวคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ว่าจะใช้งานอะไร ตั้งชื่อคำสั่งที่เราจะใช้งานนะครับผมในนี้ขอใช้ชื่อ shutdown แล้วกันตรงตัวไปเลยนะครับผม own ตามนี้แล้วก็กด next ไปนะครับผมในหน้านี้นะครับให้เลือกเป็น one time นะผมคือเราจะรันคำสั่งนี้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนจะไป adapt ใช้แบบอื่นนี่ก็แล้วแต่เลยนะครับผมกด next ไปแล้วก็ในเรื่องของเวลานะผมคือเราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้ task ตัวนี้เนี่ยมันทำงานตอนวันที่เท่าไหร่เวลากี่โมงกี่วินาทีนะผมคือละเอียดมากนะ อ่ะมาขอยกตัวอย่างเป็นวันที่ 11 แล้วกัน แล้วก็เลือกเวลาเป็นสัก 5 ทุ่ม22 นาทีตามนี้นะครับ next ไปเลย แล้วก็เลือกอันแรกนะผม start โปรแกรม แล้วก็ในช่อง program and script นะครับให้พิมพ์คำว่า shutdown.exe นะครับผมก็คือเหมือนคำสั่งใน cmd ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ในช่อง add an argument เนี่ยให้พิมพ์ลบ s วรรคลบ f นะครับก็คือจะเป็นการใส่คำสั่งย่อยอีกทีนะก็คือ shutdown แล้วก็ force shutdown นั่นเอง หรือในช่องนี้เนี่ยเพื่อนๆจะ adapt เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับผมพอเขียนคำสั่งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด next ไปเลยปุ๊บ แล้วก็ในหน้า summary นะผมคือเช็คดูว่าคำสั่งที่เราพิมพ์ไปเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะผมชื่อ shutdown นะครับ trigger คือทำงานตอนกี่โมงทำงาน 1 ครั้งนะครับ ตอน5ทุ่ม22 วันที่ 14 เปิดโปรแกรม shutdown.exe -s -f ตามนี้นะผมแล้วก็กด finish ไปเลยนะครับผม เพียงเท่านี้นะผมตัวเครื่องนี้ก็จะ shutdown ตามเวลาที่เราสั่งไว้แล้วนั่นเองนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรง Task Scheduler Library กันบ้างนะครับคำสั่ง shutdown ที่เราพิมพ์ไปน่าจะอยู่ด้านล่างสุดนะปึ๊บนี่เลยนะผมคือ at วันที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จะรันวันที่เท่าไหร่มีอยู่ในหน้าแสดงผลตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเราอยากจะยกเลิกแล้วผมก็สามารถทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับก็คือคลิกขวาแล้วก็กด disable หรือว่า delete มันไปเลยนะครับนี่ผมขอ delete แล้วกันนะก็คือให้มันหายไปเลยนะครับผมปึ๊บ ตัวคำสั่งที่เราพิมพ์ไปมันก็จะหายไปแล้วนั่นเอง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ tip trick วิธีการตั้งเวลาปิดคอมอัตโนมัตินะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กับ channel คอมคราบนะครับ